สวัสดีครับ BBcarbons Shop by DiYKevlar ครับ หลังจากได้ห่างหายไปนานพอสมควรครับ วันนี้เรานำฟิล์มเคฟล่าลายใหม่มานำเสนอครับ วิธีการที่จะดูว่าด้านไหนต้องลงน้ำนะครับ ฟิล์มด้านไหนต้องลงน้ำ เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับ จุ่มลงไปในน้ำครับ แล้วมาจับที่ตัวฟิล์มครับ ด้านไหนที่ติดนิ้วแสดงว่าด้านนั้นต้องลงน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะฟิล์มลงน้ำแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของน้ำ อุณหภูมิของอากาศ แล้วก็ตัวฟิล์มนะครับว่า มีความหนาบางขนาดไหน อุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ ก็จะ สังเกตดูว่าฟิล์มนั้นเป็นค่อนข้างจะเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ แล้วเราถึงจะพ่นสเปรย์ขยายฟิล์มลงไปนะครับ สำหรับสเปรย์ขยายฟิล์มนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวขยายเร็วนะครับ การพ่นก็พ่นในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ฟิล์มจะเริ่มขยายตัวแล้วจุ่มชิ้นงานลงไป สเปรย์ตัวนี้นะครับ สเปรย์ขยายฟิล์ม แต่สำหรับฟิล์มลายนี้นะครับ จะคล้ายกับตัวลายสองนะครับ ก็เริ่มต้นที่เมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สนใจก็สั่งมาได้ที่ BBcarbon ตอนนี้เราพ่นสเปรย์ขยายฟิล์มลงไปนะครับ แล้วก็เอาชิ้นงานจุ่มลงไป การจุ่มชิ้นงานนะครับ จุ่มที่ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ ทำมุมกับฟิล์ม แล้วก็กดลงไปตรงๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยแช่น้ำทิ้งไว้ หรือว่าจะเอาขึ้นมาล้างกับตัว น้ำฝักบัวก็ได้นะครับ เพื่อให้คราบต่างๆของน้ำยาเนี่ยมันหลุดออกไปนะครับ เมื่อคราบน้ำยาต่างๆหลุดออกไปแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็นำไปพ่นแลกเกอร์เคลือบอีกทีครับ เราก็ได้ชิ้นงานที่หุ้มฟิล์มเคฟล่าออกมาเรียบร้อยนะครับ สำหรับในตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าลาย ค่อนข้างห่างแล้วก็ไม่เรียงนะครับ ก็เกิดจากการพ่นสเปรย์ขยายฟิล์มที่ไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ต้องกลับไปแก้ไขนะครับผม